ไดโนเสาร์พาราซอโรโลฟัส เป็นไดโนเสาร์กินพืช มีชีวิตอยู่ปลายยุคครีเทเชียส หรือประมาณ 76-73 ล้านปีก่อน ถิ่นอาศัยอยู่ทวีปอเมริกาเหนือ ลักษณะโดดเด่นของมันคือ มีหงอนที่มีลักษณะเหมือนท่อกลวงยาวอยู่บนหัว บางตัวอาจมีหงอนยาวถึง 1.5 เมตร หงอนนี้มีไว้สำหรับการส่งเสียงหาพวก เป็นสัตว์ที่สามารถเดินได้2เท้าและ4เท้า โดยเวลาหาอาหารมันจะเดิน4เท้า แต่หากต้องวิ่งเมื่อไรมันก็วิ่ง2เท้า รูปร่างลักษณะใหญ่พอสมควร มีความยาวประมาณ 10 เมตร น้ำหนักประมาณ 2.5 ตัน